ผลิตภัณฑ์ใหม่ iCan เครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดแบบต่อเนื่อง ใช้งานง่ายและสวมใส่สบาย เชื่อมต่อการตรวจสอบกลูโคสแบบเรียลไทม์อย่างต่อเนื่องทุกๆ 3 นาที ลืมความไม่รู้เรื่องภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำและน้ำตาลในเลือดสูง และความเจ็บปวดจากการทิ่มนิ้วไปได้เลย ลืมเรื่องการแทรกแซงจากวิตามินซีไปได้เลย ลืมความกังวลเรื่องน้ำเมื่อคุณอาบน้ำหรือเล่นกระดานโต้คลื่น iCan สามารถกันน้ำได้ลึกถึง 8 ฟุตเป็นเวลา 2 ชั่วโมง iCan มีอายุการสึกหรอ 15 วัน ด้วยแอป iCan คุณสามารถตรวจระดับน้ำตาลในเลือดได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยแอป Reach คุณสามารถแชร์ข้อมูลของคุณกับคนที่คุณรักได้ iCan ทำให้การจัดการโรคเบาหวานง่ายขึ้น คุณสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดาย ตั้งค่าการแจ้งเตือนของคุณเองสำหรับระดับน้ำตาลในเลือดต่ำและสูง ไม่ต้องกังวล แม้ในเวลานอน iCan ให้ความแม่นยำในชีวิตจริง iCan ช่วยให้คุณมีการจัดการตนเอง iCan เป็นอีกทางเลือกของคุณ